บทที่32นักล่า ในขณะที่สาวๆกำลังคิดเกี่ยวกับทางเลือกของพวกเขาดรีมก็พูดกับริดดิก มีปัญหาเดียวที่ฉันเห็นในตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ใช้อาวุธเลยมันจะไม่ดีสำหรับพวกเขาที่จะทำอย่างนั้นหรือความแตกต่างของอาวุธสามารถสร้างได้มากแม้ว่าฉันจะไม่สงสัยในความสามารถทางเวทมนต์ของพวกเขาก็ยังดีสำหรับพวกเขาฝัน นั่นก็จริงแต่ในขณะเดียวกันในกรณีของไอริสการเลือกบางอย่างเช่นนักดาบแทนนักเวทไฟอาจแย่กว่านั้นมันเป็นปัญหาเดียวกับที่ฉันมีปัญหากับคุณที่ต้องการใช้ความสามารถพิเศษหลายอย่างถ้าพวกเขาแบ่งกันความสามารถและคลาสของพวกเขามันสามารถขัดขวางพวกเขาได้อย่างมากเนื่องจากคลาสสามารถขยายความสามารถของคุณได้อย่างมากหากเลือกอย่างถูกต้องริดดิกจริงแท้แน่นอนฝันดรีมพยักหน้ารับเหตุผลนั้นพวกเขาสามารถเรียนรู้การใช้อาวุธเป็นส่วนเสริมของความสามารถหลักของพวกเขาได้เช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องเลือกชั้นเรียนสำหรับมันไม่ใช่ว่าตอนนี้พวกเขามีทางเลือกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชายทั้งสองนั่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายนาทีในความเงียบแม้ว่าพวกเขาจะสงสัยเกี่ยวกับการเลือกแต่พวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะเร่งรัดสาวๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปสีหน้าของสาวๆเริ่มมีปัญหามากขึ้นดรีมอดสงสัยไม่ได้จึงพูดขึ้น คุณสองคนสบายดีไหมฝัน อย่างคำถามควรมีทางเลือกกี่ทางสำหรับชั้น First Class ไอริสไอริสเงยหน้าขึ้นมองริดดิก ก็แล้วแต่แต่ปกติก็ราวๆ10โหลทำไมล่ะคุณได้เยอะหรือเปล่าริดดิก ไม่ตรงกันข้ามฉันมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นไอริสสองต่ำจริงๆแล้วคุณลูน่าล่ะริดดิกริดดิกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ยังสงบลงเขาหันไปหาลูน่าเพราะเธอน่าจะลงเรือลำเดียวกัน ฉันก็มีสองทางเลือกเหมือนกันลูน่าพวกนายเป็นฝาแฝดกันจริงๆสินะพวกเขาคงไม่เลวนะพวกเขาคืออะไรฝันของฉันคือไฟฟ็อกและพรีเดเตอร์ไอริสของฉันคือไอฟ็อกและแฟมิเลียลูน่า ริดดิกกระอักกระอ่วนหลังจากลูน่าพูดตัวเลือกของเธอ อัญประกาศคู่คุณพูดว่าแฟมิเลียเหรอริดดิกอัญประกาศคู่ใช่ลูน่าริดดิกจ้องตรงไปที่ลูน่าด้วยสีหน้าครุ่นคิดเธอกลับสับสนและตอบคำถามของเขาอย่างระมัดระวัง ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอลูน่า ฉันไม่แน่ใจมีสัตว์หรือสัตว์ประหลาดบางชนิดซึ่งมักจะเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับวิญญาณซึ่งสามารถกลายเป็นคนคุ้นเคยได้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ทั้งจากการทำให้เชื่องหรือหากสัตว์ตัวนั้นเห็นว่าผู้รับมีค่าพอความผูกพันระหว่างแฟมิเลียกับมันเจ้าของแข็งแกร่งมากแต่ฉันไม่เคยได้ยินว่ามีบางอย่างแบบนี้เกิดขึ้นเป็นชั้นเรียนดังนั้นฉันจึงบอกคุณไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ริดดิกอัญประกาศคู่โอ้ลูน่าฉันคิดว่าฉันมีความคิดฝันดรีมพูดขึ้นหลังจากได้ยินคำอธิบายของริดดิก เธอคิดว่าเธอรู้ไหมว่าวิชานั้นเกี่ยวกับอะไรริดดิก ใช่ก่อนอื่นเราต้องดูตัวเลือกที่2ของสกาเลตซึ่งตรงกับความสามารถชุดที่2ของเธอซึ่งหมายความว่าตัวเลือกที่2ของลูน่าจะตรงกับความสามารถในการรักษาของเธอเหตุผลที่อาจบอกกว่าคุ้นเคยเพราะสไตล์ของเธอคือการสนับสนุนหอบน้ำแข็งจากระยะไกลกับแบบดินและอย่าใช้ในทางที่ผิดแต่เธอทำดีที่สุดเมื่อฉันอยู่ที่นั่นและเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันการรักษาก็เกื้อกูลกันความฝัน แล้วทำไมเธอไม่เรียนคลาสอื่นอย่าง healer หรือ support หลักริดดิก ฉันคิดว่านั่นเป็นเพราะฉันจริงๆหนึ่งฉันกับลูน่ารวมทั้งสกาเลตมีสายสัมพันธ์ค่อนข้างดีฉันไม่ได้ดูโอ้อวดหรืออะไรแค่ตระหนักรู้ในตัวเองสองเมื่อฉันใกล้จะถึงความตายเธอเป็นคนให้ความสามารถของเธอแก่ฉันเพื่อใช้ตามที่ฉันต้องการนั่นคือความปรารถนาของเธอที่จะช่วยเหลือฉันและนอกเหนือไปจากคำอธิบายของคุณเกี่ยวกับแฟมิเลียนั่นก็ฟังดูเข้าท่าดีฝันอัญประกาศคู่ ดอกจันถอนหายใจดอกจันฉันเดาว่าคุณพูดถูกเด็กชายแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยแน่ใจว่าฉันพอใจมากที่หนึ่งในชั้นเรียนของเธอเป็นแบบนี้เพราะคุณฉันก็เถียงไม่ได้อยู่ดีริดดิก ริดดิกมีสีหน้าอัปลักษณ์เมื่อได้ยินข้อโต้เถียงของดรีมทุกสิ่งที่เขาพูดอยู่บนเครื่องหมายแต่นั่นก็หมายความว่าลูกสาวของเขาได้รับผลกระทบจากดรีมมากจนแม้แต่ชั้นเรียนของพวกเขาก็เปลี่ยนไปเขาไม่พอใจกับสิ่งนั้นมากนักดรีมรู้ถึงความกังวลของริดดิกเช่นกันแต่เขาทำอะไรไม่ได้มากนักยกเว้นให้ลูน่ารู้ว่าแต่ละตัวเลือกหมายถึงอะไร ลูน่าคลาสแฟมิเลียมีบทบาทสนับสนุนเนื่องจากเป็นคลาสจึงไม่น่าจะขึ้นอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ก็ยังคงสนับสนุนอยู่ตัวเลือกอื่นๆของคุณจะช่วยให้คุณสามารถปรับปรุงความสามารถในการจัดการของคุณและในทางกลับกันความกล้าหาญในการต่อสู้ของคุณฉันบอกว่าให้เลือกไอฟ็อกหากคุณต้องการแข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังของคุณเองคุณสามารถทำงานโดยใช้ความสามารถ restore ได้ตลอดเวลาใครจะรู้บางทีคลาสหลังๆอาจใช้มันด้วยแต่ทางเลือกคือของคุณฝันดรีมต้องการให้ลูน่ารู้ว่าแต่ละคลาสจะนำไปสู่เส้นทางที่แตกต่างกันดังนั้นสไตล์การต่อสู้จึงแตกต่างกันเขากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับความจริงที่ว่าแฟมิเลียใช้กับการช่วยเหลือผู้อื่นและเขารู้สึกขอโทษที่อาจมีอิทธิพลต่อการเลือกของเธอแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก ทุกคนเงียบไปครู่หนึ่งขณะที่ปล่อยให้ลูน่าครุ่นคิดเกี่ยวกับทางเลือกของเธอมันแตกต่างจากของไอริสมากที่ทั้งสองตัวเลือกมีการต่อสู้กัน บุคคลที่มีปัญหาดูเหมือนจะกังวลน้อยลงมากเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งใหญ่เช่นนี้และพูดความในใจของเธอหลังจากนั้นไม่นาน แม้ว่าจะสนับสนุนแต่ชั้นเรียนก็มีเหตุผลฉันไม่ได้เน้นการต่อสู้เหมือนไอริสและฉันไม่ต้องการบังคับสไตล์ดังกล่าวกับตัวเองยิ่งไปกว่านั้นฉันโอเคมากกับการช่วยคุณสองคนฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วลูน่า หลังจากที่เธอพูดอย่างนั้นลูน่าก็หลับตาลงดรีมรู้สึกสับสนแต่ดูเหมือนริดดิกจะรู้ว่าทำไม เดี๋ยวก่อนคุณเพิ่งริดดิกที่ขอโทษนะพ่อฉันแค่คิดว่าดีขึ้นแล้วลูน่าเธอเลือกแล้วเหรอใจร้ายชะมัดเลยเธอความฝันดรีมรู้สึกประหลาดใจหลังจากที่เขาคิดออกเธอเลือกแล้วเธอไม่อยากจะคิดไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำดรีมคิดว่ามันเร็วไปหน่อยแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะคิดมากถ้าลูน่ารู้สึกว่าเธอเหมาะกับการสนับสนุนเธอก็ควรไปทางนั้นดรีมก็ไม่ยอมเช่นกันอันที่จริงเขาต้องการให้เธอเลือกแบบนั้นแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถพูดได้เต็มปาก ไม่นานหลังจากที่ลูน่าเลือกการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น ดอกจันคือชอดอกจัน จู่ๆลูน่าก็กลายร่างเป็นจิ้งจอกของเธอในคอวันที่พ่นออกมา ลูน่าฝันฉันอะฉันไม่ได้หมายถึงการแปลงร่างที่สุดทุกอย่างเริ่มจะเจ็บปวด ลูน่าดรีมเดินเข้าไปหาเธอและให้เธอนอนบนตักของเขาเมื่อเขาได้ยินเธอร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแม้ว่าเขาจะคิดว่าเป็นการเลือกชั้นเรียนที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ตื่นตระหนกแต่เขาก็ยังกังวล ชายชราคุณรู้ไหมว่านี่คืออะไรฝัน ฉันรู้คุณรู้ไหมว่าฉันพูดว่าสปีชีส์อื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องสร้างทางเดินพลังงานในคลาส3นั่นเป็นเพราะว่าพวกมันมีวิวัฒนาการตามระดับที่เพิ่มขึ้นสปีชีส์ของพวกมันผ่านการวิวัฒนาการแทนที่จะเปลี่ยนคลาสแต่เนื่องจากลูกสาวของฉันเป็นในส่วนที่เป็นมนุษย์พวกเขาได้รับการเปลี่ยนคลาสเช่นกันจริงๆแล้วฉันไม่แน่ใจนักว่าพวกเขาได้ทั้งสองอย่างหรือเปล่าแต่พวกเขาเปลี่ยนแน่นอนริดดิก งั้นพวกเขาก็จะถูกครอบงำในอนาคตแล้วตอนนี้ลูน่าก็พัฒนาแล้วเหรอดูเหมือนอย่างนั้นและไอริสก็เช่นกัน มันดูเจ็บปวดนะไอริสทุกคนเฝ้าดูขณะที่ลูน่านอนอยู่ที่นั่นด้วยความเจ็บปวดดรีมแค่ลูบผมของเธอเพื่อให้เธอสนใจอย่างอื่นแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะทำการวิจัย โซเฟียฉันต้องการให้คุณวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเธอจิตวิญญาณอีกด้วยเราต้องเข้าใจว่าชั้นเรียนทำงานอย่างไรมาแล้วคุณสุดยอดจริงๆดรีมยกย่องความจริงที่ว่าโซเฟียรู้จักเขาเป็นอย่างดีในขณะเดียวกันร่างกายของลูน่าก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน ตอนแรกๆข้างนอกก็ดูไม่มีอะไรแตกต่างแต่ผ่านไปประมาณ10 นาทีขนของเธอก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ลูน่ามีขนสีขาวราวกับหิมะที่มีสีฟ้าเสมอซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเรืองแสงในตอนกลางคืนไม่เคยมีอะไรมาแทนที่สีขาวเลยแต่นั่นเริ่มเปลี่ยนไป แถบสีน้ำเงิน3แถบถูกกวาดบนแก้มแต่ละข้างของเธอเหมือนหนวดใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเช่นกันตั้งแต่ปลายจมูกไปจนถึงรอบดวงตามันดูเหมือนหน้ากากไม่เหมือนผ้าพันคอทั่วไปที่สุนัขจิ้งจอกมี อุ้งเท้าของเธอจางหายไปจากสีขาวเป็นสีน้ำเงินเข้มหางเหมือนกันมีปลายสีน้ำเงิน หลังจากการเปลี่ยนแปลงภายนอกเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและดรีมก็คิดว่าเป็นเช่นนั้นสีฟ้าเพิ่งเด่นชัดขึ้นแต่เมื่อการวิวัฒนาการมาถึงจุดสิ้นสุดเขาเริ่มรู้สึกบางอย่าง คำเตือนมีการสร้างการเชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณมันมาจากลูน่านี่น่าจะเป็นของและมาจากคลาสคุ้นเคยอนุญาตการเชื่อมต่อ โซเฟียมาพร้อมกับคำเตือนหลังจากนั้นไม่นานดรีมพยักหน้าหอมของนัก ย่าไม่เป็นไรอัญประกาศเดียวดรีมรู้สึกประหลาดใจกับการเชื่อมต่ออย่างกระทันหันแต่ก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปเนื่องจากคลาสแฟมิเลียอาจเกิดจากเขานั่นก็หมายความว่าเขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของความช่วยเหลือของเธอไอริสก็คงโดนเหมือนกันเขาอนุญาตให้มีการเชื่อมต่อไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยปฏิเสธมัน สร้างการเชื่อมต่อแล้วต้องใช้เวลาในการโซเฟียปล่อยให้การเชื่อมต่อผ่านไปและเริ่มประเมินว่ามันทำอะไรจนกระทั่งเธอถูกขัดจังหวะโดยใครบางคน น้อยกว่าบุคคลลูน่าได้ค้นหาและสร้างการเชื่อมต่อคุ้นเคยกับคุณมากกว่า น้อยกว่าแฟมิเลียของคุณจะสามารถช่วยเหลือคุณด้วยทักษะของพวกเขาเองได้ตามที่เห็นสมควรมากกว่า น้อยกว่าขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของแฟมิเลียและพันธมิตรการสื่อสารระดับหนึ่งสามารถทำได้ในระยะทางไกลมากกว่า วงเล็บเหลี่ยมเปิดฉันเดาว่ามันอธิบายได้การแจ้งเตือน3รายการปรากฏขึ้นและอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นดรีมตรวจพบความโกรธเล็กน้อยที่มาจากโซเฟียหลังจากนั้นเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ชอบถูกขัดจังหวะโดยระบบที่ทรงพลังทั้งหมด ฉันจะตกบันทึกสักวันหนึ่ง วงเล็บเหลี่ยมปิด เราอาจจะต้องกลายเป็นเทพเจ้าเสียก่อนจึงจะทำได้ อัญประกาศเดียวฉันจะช่วยให้คุณกลายเป็นพระเจ้าเราทำได้เพื่อตบหน้าบันทึกที่น่าขยะแขยงนั่นเอสแน่ใจฉันคิดว่ามันดีที่จะมีเป้าหมายดรีมเหงื่อตกเล็กน้อยกับความทะเยอทะยานที่เป็นไปไม่ได้ของเธอและดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่ขลาดเพียงใด หลังจากการแจ้งเตือนผ่านไปในที่สุดลูน่าก็เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการของเธอเธอลืมตาขึ้นมองไปทางดรีม เมื่อดรีมหันกลับไปมองก็เห็นว่าไม่ใช่แค่ขนเท่านั้นที่เปลี่ยนไปตาของเธอก็เช่นกัน ดวงตาจิ้งจอกรูปไข่ของเธอเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีฟ้าเย็นชาเกือบจะดูเหมือนน้ำแข็งเขาไม่เคยเห็นดวงตาที่แปลกใหม่เช่นนี้มาก่อนพวกมันดูเหนือจริงยิ่งกว่าสีเทาของเธอที่ดูเหมือนหยกเสียอีก ความฝันจบลงด้วยการจ้องมองเล็กน้อยก่อนที่ลูน่าจะเหวี่ยงหางของเธอใส่หน้าเขาเขาดึงมันออกมาและเริ่มเล่นกับขนของเธอ คุณรู้ไหมฉันคิดว่าขนของคุณนุ่มขึ้นและเรียบขึ้นฉันชินกับมันได้แล้วฝันอย่าเพิ่งสบายใจไปฉันยังต้องพัฒนาเหมือนกันไอริสไอริสลุกขึ้นจากหินของเธอและแปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกอย่างรวดเร็วจากนั้นเธอก็เดินไปเบียดระหว่างลูน่ากับดรีมไปนั่งบนตักของเขา หลังจากที่เธอสบายขึ้นเธอก็เริ่มวิวัฒนาการของเธอ อะนี่มันเจ็บจริงๆเสียงฮึดฮัดออกมาไม่นานหลังจากที่เธอเริ่มมันเป็นช่วงเวลาที่ดรีมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเดียวกับที่เขาเห็นบนตัวลูน่า แถบที่วาดบนไอริสนั้นเหมือนกับของลูน่าหนวดสามเส้นที่แก้มแต่ละข้างหน้ากากสีแดงบนใบหน้าของเธอและสีแดงที่จางหายไปที่อุ้งเท้าและหางดรีมรู้สึกว่าสีแดงเลือดนกเข้ากับเธอจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เธอมีคลาสที่เรียกว่า Predator เธอจะต้องเสียเลือดมากแน่ๆแต่ขนสีดำสนิทของเธอเป็นผืนผ้าใบที่สมบูรณ์แบบที่จะทำมัน ลูน่ายังกอดไอริสในขณะที่อยู่ในร่างจิ้งจอกและแม้ว่าเธอจะต้องเจ็บปวดแต่ดรีมก็เพลิดเพลินกับขนอันสวยงามของทั้งคู่ ไอริสใช้เวลาในการวิวัฒนาการนานพอๆกันเมื่อเสร็จแล้วตาของเธอก็เปิดขึ้นขณะที่เธอลุกขึ้นยืนดรีมตรวจดูตาของเธอเช่นกันและเห็นว่ามันกลายเป็นสีแดงเลือดจริงๆมันไม่ได้เป็นสีแดงทับทิมเหมือนกันแต่เกือบจะราวกับว่ามันเป็นสัตว์เลือดจริงๆเขาคิดว่ามันดูดี ฉันแข็งแกร่งขึ้นแต่ความสามารถของฉันไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก ไอริสอะไรเปลี่ยนไปกันแน่ฝันดรีมอยากรู้ว่าเรียนอะไรได้บ้างเขาได้ไอเดียมาจากลูน่าและคนรู้จักของเธอแต่ไอริสไม่มีสิ่งนั้น กระเพาะที่ขยายออกของฉันหายไปแล้วแต่ฉันยังมี Devour อยู่ฉันยังมีสินค้าคงคลังด้วยดีมากไอริสยังกินได้อยู่อีกเหรอฝัน ฉันทำได้มันแค่อยู่ภายใต้ความสามารถในการกินฉันคิดว่าตอนนี้กระเพาะดีขึ้นแล้วมันสามารถบรรจุได้มากขึ้นและสลายตัวเร็วขึ้นส่วนที่ดีที่สุดคือฉันสามารถย้ายของจากสินค้าคงคลังเข้าสู่ท้องของฉันได้ฉันไม่ต้องกินอะไรเหมือนหมีอ้วนหรอกถึงฉันจะชอบกินแต่ฉันก็ยังจะกินอยู่ดีแต่เรื่องยุ่งยากฉันก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วไอริสดีแล้วท้องดีขึ้นแล้วใช่ไหมฝันไม่ฉันยังมีทักษะการตรวจจับที่เรียกว่า Keen SML และ Keen Vision ในการหาเหยื่อฟันของฉันก็คมขึ้นมากเช่นเดียวกับกรงเล็บของฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้รับทักษะการต่อสู้ใดๆเลยก็ตามไอริสไอริสดูเศร้าเล็กน้อยเมื่อเธอพูดแบบนั้น ก็นะถึงยังไงเธอก็ใช้ไฟในการต่อสู้อย่างที่ฉันบอกไปคุณจะต้องพัฒนาความสามารถอื่นๆของคุณไม่เป็นไรมันยังเป็นเพียงคลาสแรกเท่านั้นฝันดรีมบอกเธอว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นยังมีเวลาอีกมากรออยู่ข้างหน้าและใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอาละนั่นคือทักษะของคุณคุณบอกว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันคุณสมบัติของคุณคืออะไรริดดิกริดดิกพูดถึงข้อมูลที่สำคัญที่สุดชิ้นต่อไป คุณลักษณะของฉันคือความแข็งแกร่ง E บวกความว่องไว E บวกความแข็งแกร่ง E magic D เดิมทีเวทมนต์ของฉันคือ E บวกดังนั้นฉันจึงขึ้นจดหมายคุณลักษณะอื่นๆของฉันก็ขึ้นเครื่องหมายด้วยไอริส อือไม่เลวคุณกำลังเข้าหาคนที่เพิ่งเข้าสู่คลาส2ด้วยเวทมนต์ของคุณคอยติดตามและคุณจะอยู่ในอันดับต้นๆของผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกับคุณริดดิกริดดิกยกย่องไอริสรินยังได้ไอเดียเกี่ยวกับระดับพลังเฉลี่ยของคลาส1และคลาส2เห็นได้ชัดว่าระดับ B เป็นค่าเฉลี่ยสำหรับผู้ที่เข้าเรียนในชั้น2และระดับ E อาจเป็นค่าเฉลี่ยสำหรับผู้ที่ผ่านชั้น1ไปแล้ว ด้วยเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์รินหันไปหาลูน่า แล้วคุณลาลูน่าชั้นเรียนของคุณให้อะไรฝันจบตอนนาฬิกา